สรุปข่าวเที่ยงแมนยูโกลประจำวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม โดยโค้ชฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเที่ยงนี้ขอเสนอ แดงโคตรจะเดือด เด็กผีบุกรัวหงไป หกต่อสาม ดิยันโรเบิ้ลเปิดซิง ไอ้หนูคิวกิลวัย สิบเจ็ด ปีเหมาสี่ตรงกันเลยทีเดียว โดยแฟนบอลแมนยูนะผมไม่สนใจคู่ใหญ่นะฮะ มาสนใจคู่นี้กันดีกว่า เมื่อได้เห็นอามัดดิยันโรลงเล่นในทีมชุดใหญ่เหล่านี้หลังโชว์ฟอร์มเยี่ยมซัดสองประตูในเกมแดงเดือดรุ่นอายุ ยี่สิบสาม ปี โดยอามัดดิยันโรนะผมปีกดาวรุ่งคนใหม่ของแมนยูประเดิมทำประตูให้กับทางปีศาจแดงไปแล้วในเกมธุรกิจสองรุ่นนะฮะอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีที่บุกไปเอาชนะลิเวอร์พูล หกต่อสาม เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา ซึ่งดาวเตะชาวไอวอรี่โคสต์รายนี้ เพิ่งจะย้ายจากทางอาตาลันตามาสู่ถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดเมื่อช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมาโดยค่าตัวเบื้องต้นประมาณ สิบแปดจุดเจ็ด ล้านปอนด์หรือประมาณ เจ็ดร้อยสี่สิบแปด ล้านบาท และอาจจะสูงขึ้นไปอีกถึง สามสิบเจ็ด ล้านปอนด์หรือประมาณราว หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ ล้านบาทในอนาคต ในช่วงที่ผ่านมานะผมดิยันโบรคนนี้ทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจนะฮะในการฝึกซ้อมกับทีมชุดใหญ่และก็นักอมนั้นก็ส่งให้ไปเล่นกับทีมชุดยูยี่สิบสาม ปี และเจ้าตัวนั้นก็ไม่ทำให้ชุดนายต้องผิดหวัง หลังทำประตูได้ตั้งแต่นัดแรกที่ลงเล่นเลย โดยเจ้าหนูดิยันโบรคนนี้ใช้เวลาแค่ สิบสี่ นาทีในการซัดประตูแรกนะฮะหลังจากที่เขาเนี่ยลงไปในสนาม และก็ใช้ความเร็วในการฉกบอลจากกองหลังเจ้าถิ่นที่หลุดเข้าไปยิงผ่านมือมาเซโล ปิตาลูก้าให้กับทางปีศาจแดงออกนำไปก่อน หนึ่งต่อศูนย์ จากนั้นโจฮิลกิลนักเตะวัยเพียงแค่ สิบเจ็ด ปี ก็มาบวกประตูให้กับทางปีศาจแดงออกนำไปอีกเป็น สองต่อศูนย์ ก่อนที่เจ้าถิ่นจะมาถัวยิงตามเป็น หนึ่งต่อสอง จากไทเลอร์เมอร์ตันและก็มาตามตีเสมอเป็น สองต่อสอง ก่อนจบครึ่งแรกไปด้วยสกอร์นี้ มาตอนที่ครึ่งหลังนะผมปีศาจแดงเนี่ยก็ไม่ได้ประตูออกนำไปอีกเป็น สามต่อสอง จากฮิวกิลเจ้าหนูมหัศจรรย์วัย สิบเจ็ด ปี ก่อนที่ทางแมนยูนั้นจะทิ้งห่างไปเป็น สี่ต่อสอง อย่างรวดเร็วจากจุดโทษของฮิวกิลและก็เป็นแฮตทริกของกองหน้าดาวรุ่งรายนี้ จากนั้นฮิวกิลก็ยิงอีกนะครับผมห่างไปเป็น ห้าต่อสอง ในช่วงเวลาแค่สิบนาทียิงไปถึงสองลูกกันเลยทีเดียว นาทีที่เจ็ดสิบสี่นะผมทางดิยันโบรเนี่ยก็มาบวกประตูที่สองของตนเองได้หลังรถที่ซัดจุดโทษเข้าไปให้กับทีมเด็กของแมนยูนำไป หกต่อสอง ก่อนที่ทางลิเวอร์พูลนั้นจะไล่ตามมาเป็น สามต่อหก จากโจฮาร์ดี้จากนั้นทั้งสองทีมทำอะไรกันไม่ได้เพิ่มเติมทำให้จบเกมปีศาจแดงเอาชนะไปอย่างสวยหรูนะฮะ หกต่อสาม กันเลยทีเดียวโอ้เป็นว่างานนี้นะผมถ้าได้ขึ้นสู่ชุดใหญ่งานนี้นะฮะอาจจะเบียดกับทางแรชฟอร์ดก็เป็นได้ก็ขอภาวนาให้เขาเก่งขึ้นเก่งขึ้นแล้วก็เก่งเก่งขึ้นนะฮะ เรามาดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ คีโน่ติงทัศนคติผีแดงหลังเกมเจ๊าปืน โดยบรอยคีนนะผมอดีตกัปตันทีมแมนยูนั้นออกมาตำหนิทัศนคติของทางปีศาจแดงมาว่าไร้ความเชื่อมั่นและไม่กล้าเปิดเกมเพื่อจะเอาชนะอาร์เซนอลในค่ำคืนนัดเมื่อคืนนี้ โดยปีศาจแดงเนี่ยบุกไปเสมอกับทางอาร์เซนอลแบบไม่มีสกอร์ในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาทำให้ตอนนี้ทีมเยือนตามหลังแมนซิตี้จ่าฝูง สาม คะแนนแถมแข่งมากกว่าอีกหนึ่งนัดโดยทางคีโน่นั้นกล่าวผ่านสกายสปอร์ตว่าตนเองนั้นเริ่มกังวลกับทัศนคติและก็ความคิดของอดีตต้นสังกัดที่ไม่กล้าเปิดเกมเพื่อจะเอาชนะรวมไปถึงตั้งคำถามในเรื่องของแรงจูงใจ ผมไตร่ตรองเกี่ยวกับทางแมนยูอย่างหนักเลยนะความกังวลสำหรับผมก็คือกำลังดูพวกเขาในวันนี้พวกเขาเกือบจะขาดความเชื่อที่ว่าพวกเขาเนี่ยสามารถเดินหน้าและก็เอาชนะเกมนี้ได้ มันคือแมนยูไนเต็ดที่คุณกำลังพิจารณาไปที่อาร์เซนอลทีมที่ขาดนักเตะบางรายไปเป็นเกมที่ต้องคว้ามาให้จงได้ผลงานโดยรวมของพวกเขาขาดในเรื่องของความเอาจริงเอาจังวันนี้เรามีการขาดหายไปของคุณภาพที่แท้จริงจากทางแมนยูและขาดในเรื่องของความเชื่อมั่นรวมไปถึงความปรารถนาในการเปิดเกมใส่อาร์เซนอลซึ่งแน่นอนว่าอาร์เซนอลนั้นสมควรได้ผลเสมอเป็นอย่างน้อยเป็นว่างานนี้นะผมรอยคีนนะฮะด่ายับเลยนะครับไม่นับญาติกันเลยมันเล่นอะไรกันวะเมื่อวานนี้ เราดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ จบกันไม่คมอีกแล้ว ห้า ประเด็นเด็ดแมนยูบุกอาร์เซนอลแบบไร้สกอร์ โดยศึกบิ๊กแมตช์ระหว่างอาร์เซนอลเปิดบัลลังก์รับมืออาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะจบลงด้วยการแบ่งแต้มกันไปหลังเสมอกันแบบ no score โดยสถานการณ์การเป็นทีมลุ้นแชมป์ของแมนยูการได้แค่แต้มเดียวก็ต้องบอกว่าน่าเสียดายเนื่องจากเรือใบสีฟ้าโกยคะแนนหนีห่างไปแล้วส่วนทางฝั่งปืนใหญ่นั้นที่ไร้ผู้เล่นตัวหลักหลายรายก็ถือว่าน่าพอใจแต่เห็นได้ชัดเจนเลยว่าขาดคีย์แมนส่งผลต่อทีมอย่างชัดเจนเรามาวิเคราะห์กันเจาะลึกกันดีกว่าว่ามันเกิดอะไรกันขึ้นกันแน่ในนัดเมื่อวานนี้เริ่มจากข้อที่หนึ่งกันก่อนก็แล้วกันแมตช์คุณภาพแต่ขาดความคม แม้ผลสกอร์จะออกมาไม่เป็นแบบประตูก็ตามทีนะฮะแต่ถ้าใครได้ดูจะรู้ว่าเกมที่ปล่อยหมัดแลกกันอย่างสนุกนั้นผลัดกันครองบอลและก็หาโอกาสเข้าทำได้หลายครั้งซึ่งสถิติในเกมนี้อาร์เซนอลและก็แมนยูนั้นมีโอกาสยิงรวมกันมากถึง สามสิบเอ็ด ครั้งแถมทั้งสองทีมยังยิงหลุดกรอบถึง แปด ครั้งและยิงเข้ากรอบเท่ากันที่ สาม ครั้งกันอีกด้วยโดยฝั่งเจ้าบ้านอาร์เซนอลโอกาสส่วนใหญ่มาจากทางนิโคล่าเปเป้ที่มีโอกาสยิงทั้งหมด สี่ ครั้งซึ่งตัวนั้นก็เหมือนจะแปรหลุดกรอบเสาไปไกลหลายรอบเลยทีเดียวแต่จังหวะที่น่าจะได้ประตูขึ้นนำนะฮะก็คือลูกฟรีคิกของลากาเซตนั่นเองที่ชนคานอย่างตุ้มอย่างจังเลยนะฮะ ขณะในฝั่งแมนยูนั้นก็มีโอกาสได้เสียอยู่หลายครั้งเช่นกันโดยเฉพาะจากทางอีสันคาวานี่ที่เกมนี้ผลงานการจบสกอร์ของเขาน่าผิดหวังอย่างยิ่งเลยทั้งการแปรจอหน้าปากประตูหลุดกรอบและการวอลเล่เฉียดเสาในช่วงท้ายเกม จะมาข้อที่สองบรูโน่เกมใหญ่ดูแล้วจะไม่ใช่ทาง โดยงานที่ทางบรูโน่เฟอร์นันเดสได้รับฉายาเป็นเดอะแบกนะฮะของแมนยูไปเป็นที่เรียบร้อยโดยเฉพาะในฤดูกาลนี้ที่ทำผลงานออกมาได้อย่างสุดยอดด้วยการยิงไปทั้งหมด สิบหก ประตูกับอีก สิบสี่ แอสซิสต์ในทุกรายการแต่เจ้าตัวนั้นยังมีเรื่องต้องพิสูจน์ตนเองนั่นคือการเล่นแบบกับทีมใหญ่โดยตลอดการจบกับทีมบิ๊กซิกทั้ง หก นัดที่ผ่านมานั้นยังคงทำผลงานได้อย่างไม่น่าประทับใจทั้งการสร้างสรรค์เกมรุกและการจบสกอร์เขาเพิ่งยิงแค่ประตูเดียวคือจุดโทษในเกมกับทางสเปอร์และยังไม่ได้ทำแอสซิสต์เลยสักครั้งเดียว ซึ่งเกมนี้เจ้าตัวนั้นมีโอกาสทองจะปลดล็อกประตู แต่เขาคนนี้ดันปั่นบอลหลุดกรอบออกไปแค่นิดเดียว แต่เราก็ต้องมองข้ามเรื่องของฟอร์มการเล่นของเขาไปไม่ได้นะฮะ เขาสร้างโอกาสให้กับเพื่อนร่วมทีมเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้น ซึ่งถือว่าต่ำกว่ามาตรฐานเป็นอย่างมากเลย ช่วงนี้เจ้าตัวยิงประตูและก็ทำแอสซิสต์ในลีกไม่ต่ำกว่า ห้า นัดติดต่อกันแล้ว ยิ่งเห็นได้ชัดเจนเลยว่าความมั่นใจดูจะหดหายไปพอสมควร ซึ่งมันส่งผลต่อเกมรุกของทางแมนยู และแฟนผีคงจะหวังว่าบรูโน่เนี่ยจะปลดล็อกความกดดันนี้ให้เร็วที่สุด จะมาข้อที่สาม ขาดซาก้าน่ากังวล โดยผลงาน ห้า ประตูกับอีก สอง แอสซิสต์ในลีกของทางบูกาโยซาก้าเนี่ยทำให้เขาเป็นตัวหลักของอาร์เซนอลในฤดูกาลนี้แม้จะเพิ่งอายุเป็นแค่ สิบเก้า ปีก็ตามที ในตอนแรกเจ้าตัวนั้นมีรายชื่อเดินทางไปกับทางเพื่อนร่วมทีม แต่ถูกถอดชื่อออกนะฮะ เนื่องจากมีอาการบาดเจ็บที่สะโพกทำให้พลาดลงสนามในเกมกับทางผีแดง โดยซาก้าแล้วก็สมิธโบรและก็ลากาเซตนี้กลายเป็นส่วนผสมที่ลงตัวของแนวรุกปืนใหญ่ โดยเฉพาะจังหวะการทำชิ่งอย่างลื่นไหล จนช่วยให้ทีมนั้นได้ประตูมาหลายครั้ง ซึ่งเมื่อขาดชาก้าไป สมิธโบรและลากาเซตก็ดูเหมือนจะมีประสิทธิภาพนะฮะ ลดลงไปพอสมควร แม้ว่าเกมนี้ทีมได้ความคล่องตัวของนิโคล่าเปเป้มาทดแทนบ้างก็ตาม ซึ่งเขาก็โชว์ฟอร์มไม่ดีแต่ขาดจังหวะแค่จบสกอร์เท่านั้น อย่างไรก็ตามถ้าเป็นเรื่องความเข้าใจในเกมรุกนี้ คงไม่ผิดนะผมหากจะบอกว่าซาก้านั้นทำไม่ดีกว่า แฟนปืนคงต้องรอเช็คอาการของทางซาก้าและคงหวังว่าจะไม่ร้ายแรงมากมายนัก ต่อมาข้อที่สี่ ปีกขวาปัญหาเดิม โซอาเรสฟอร์มเจ๋ง ตำแหน่งปีกขวายังคงเป็นปัญหาคาราคาซังของผีแดงกันต่อไปนะฮะ ไม่ว่าโซชาจะจับใครมาเล่นตำแหน่งไหน ก็โชว์ฟอร์มอย่างน่าผิดหวัง ในฤดูกาลที่แล้วเมสันกรีนวูดถูกจับมาเล่นปีกขวา ซึ่งช่วงแรกดูเหมือนว่าจะดี แต่ทว่าปัญหาตำแหน่งนี้ไม่ใช่สิ่งที่เขาถนัด เขาควรจะเป็นศูนย์หน้าตัวเป้าซะมากกว่า และฤดูกาลนี้โซชาก็พยายามแก้ปัญหาปีกขวาหลายวิธี โดยวิธีที่เห็นจะใช้มากที่สุดก็คือการจับมาคับแรชฟอร์ดมาเล่นซึ่งรวมถึงเกมนี้ด้วย ทว่ามันเป็นการแก้ขัดเท่านั้น แถมแรชฟอร์ดเนี่ยก็ถูกลดประสิทธิภาพลงไปนะฮะ เมื่อเขาย้ายมาเล่นฝั่งขวา ขณะที่ฝั่งซ้ายอย่างมักซิยานเองก็อยู่ในฟอร์มตกกันด้วยนะฮะ มันเลยทำให้เกมรุกริมเส้นของผีแดงนั้นมีความอันตรายน้อยลงไปเป็นอย่างมากมาย โดยตลาดเดือนมกราคมนี้แมนยูนั้นคงจะไม่ใช้จ่ายแล้ว ทางออกทางเดียวที่เหลืออยู่ตอนนี้ก็คงเป็นการดันอามัดดิยันโบรไปคว้าดาวรุ่งที่เพิ่งย้ายมาร่วมทัพอย่างเป็นทางการในเดือนนี้ขึ้นมาทีมชุดใหญ่ ซึ่งเขาเพิ่งจะประเดิมสนามในชุดยู ยี่สิบสาม ปีด้วยการทำสองประตู คงต้องรอดูกันต่อไปว่าเจ้าหนูคนนี้จะมีโอกาสได้เล่นกับทีมชุดใหญ่เมื่อไหร่กันแน่ และข้อสุดท้ายข้อที่ห้านะผม เจอกับบิ๊กซิกยังไร้ชัยแต่ก็ทำสถิติเจ๋งอยู่ โดยกันนี้ถ้าแมนยูพลาดเป้าหมายที่ตัวเองตั้งเอาไว้ในฤดูกาลนี้ พวกเขาคงต้องย้อนกลับมามองสถิติในการเจอกับทีมบิ๊กซิกซึ่งความจริงมันก็คือจุดแข็งของพวกเขาเมื่อฤดูกาลที่แล้ว แต่ทว่าซีซั่นนี้ผีแดงยังคงไร้ชัยจากการลงเล่นทั้งหมด หก นัดกับทีมบิ๊กซิกและที่สำคัญพวกเขายิงได้แค่ประตูเดียวเท่านั้น โดยแพ้ สอง และก็เสมอไป สี่ เกม อย่างไรก็ตามการเสมอกับทางอาร์เซนอลศูนย์ต่อศูนย์นี้ทำให้แมนยูสร้างสถิติใหม่ก็คือการไร้พ่ายเกมเยือนในลีกติดต่อกัน สิบแปด นัด ซึ่งเป็นสถิติสูงสุดของสโมสร และก็ถือเป็นทีมที่เก็บแต้มจากทีมเยือนมากที่สุด หากนับในช่วงเวลาเดียวกัน เริ่มแต่เดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบ เป็นต้นมาครับ นี่นะฮะก็เป็นการพูดถึง ห้า ประเด็นร้อนหลังเกมที่แมนยูของเรานั้น ก็บุกไปเจ๊ากับทางปืนใหญ่อาร์เซนอลซะอย่างนั้นนะฮะ เสียดาย สาม แต้มจริงๆนะครับผมงานนี้พลาดไปละ เราดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ นักข่าวเผยโซชาสั่งแรดฟอร์ดเล่นงานโซอาเรส โดยกันที่ทางโอเล่กันโซชานะผมกุนซือของทางแมนยูวางแผนให้มาครับแรดฟอร์ดโจมตีเซดริกโซอาเรสทางปีกขวาแต่สุดท้ายก็จบลงด้วยการเจาะประตูไม่เข้าซะอย่างนั้น โดยสื่อจอมแฉของผู้ดีอังกฤษรายงานมาว่าแรดฟอร์ดเริ่มต้นเกมที่เอมิเรตสเตเดียมทางริมเส้นทางฝั่งขวาได้รับคำสั่งจากทางโซชาให้โจมตีเร็วใส่คู่แข่งซึ่งคาดกันว่าจะเป็นโซอาเรสที่ถูกขยับจากแบ็คขวามาเล่นทางฝั่งซ้ายแทนที่คีแรนเทียนี่ที่มีปัญหาการบาดเจ็บ โดยข่าวระบุเลยว่านักข่าวหลายคนที่อยู่ข้างสนามได้ยินเลยว่าโซชาตะโกนสั่งการแรดฟอร์ดใช้ความเร็วเล่นงานคู่แข่งที่อ่อนเกมรับไปเลยแม้มีความชัดเจนมาว่าจะเป็นที่โซอาเรสที่เล่นแบ็กซ้ายหรือกาเบรียลมาร์ติเนลลี่ที่ยืนแบ็กซ้ายแต่ตามความเป็นจริงแล้วควรจะเป็นกองหลังซะมากกว่าอย่างไรก็ตามดูเหมือนแรดฟอร์ดนั้นจะไม่ค่อยถนัดสักเท่าไหร่นักในบทบาทปีกขวาที่ต้องเล่นเกือบทั้งเกมและกลายเป็นเกมที่ดีของโซอาเรสที่สามารถเก็บคลีนชีทร่วมกับเพื่อนร่วมทีมได้ เสียดายจริงนะผมงานนี้น่าจะเป็นแบบประมาณว่าเปลี่ยนฝั่งกันดีกว่านะฮะให้ทางเจ้าหนูเมสันกรีนวูดอยู่ฝั่งนู้นน่ะดีแล้วแล้วก็แรดฟอร์ดมาอยู่ฝั่งซ้ายส่วนอองโตนี่มาสุยานั้นก็อยู่ตรงกลางหรือเอสันคาวานี่ก็อยู่ตรงกลางอย่างนั้นผมว่า work กว่าเยอะเลยนะ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวรวมสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเที่ยงนะฮะขอบคุณทุกคนนะครับผมติดตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมนะฮะขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ